ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
เฮ้ย ข้างหลังแล้ว
โอเคนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ขอสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับผมนะก็ก็อีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม
โอ้โห
Minecraft เช่นเคยแล้วในวันนี้เรามากันใน Minecraft Lucky Block กันอีกแล้วอ่าซึ่งมาอยู่กับสองหน่อนนี้อีกแล้วนะครับ แต่ว่าแอบทำไมคุณเน็ตเขาเปลี่ยนไปยังไงไม่รู้
อื้อฮือ
<laughs> คุณได้เปลี่ยนไปนะครับผมนะก็
แม่ล้า เป็นชื่อเลย
โอเคครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิด Lucky Block อีกเช่นเคย โดย Lucky Block ที่จะมาเปิดในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น Lucky Block อสูรนั่นเองครับผม ซึ่งคู่ต่อสู้ของเราในวันนี้ นั่นก็คือน้อง กิอยู่นั่นเองครับผม
ที่อยู่
ดี โอ้โห โคตรหล่อโคตรเท่นะครับ แต่ว่าเอออยู่ อยู่ในกรงโดนขังอยู่นะครับนะแบบ
ไม่มีเพื่อนด้วย แย่
เออไม่มีเพื่อนนะโดดเดี่ยวนะครับอยู่ในกรงคนเดียวนะก็เอ๊มีอาจจะมีหลายคนสงสัยนะว่าทำไมต้องเป็นน้องกิยูนะครับก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยเราเออสู้กับอาคาสะไปใช่ไหมแต่ว่าอาคาสะเนี่ยคือแบบโหดเกินเบอร์นะนี่ขนาดแบบ
ไม่อะไร
เราใช้ของอสูรนะสามคนลุมอ่ะคือก่อนจะตายเนี่ยคือแบบยังยากนะครับนะเออยังเอาไม่ลงฉันก็เลยอยากจะมาลองดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นกิยูเนี่ยเราจะสามารถแบบเอาชนะได้แบบชิวๆเลยไหม
เอาไม่ลงนะ อาคาสะเนี่ย นู่นไหนวะ
บ้านลอยฟ้าโอ้โหสุดยอด
บ้านลอยฟ้า อ๋อ
นะครับผมนะโอ้แล้วนี่มีข้างๆเออเพิ่งสังเกตนะข้างๆมีแบบเออรถไฟนี่ด้วยอ่าไปถือว่าเป็น
เยี่ยมนะ
prop ไงเป็น prop เออเป็นฉากไปอะไรอย่างนี้นะครับผมนะอ่ะโอเคนะเราจะมาเปิดกันหกสิบสี่บวกกับอีกสิบหกบล็อกอีกเช่นเคยนะครับผมนะอ่ะ
เป็นพ็อป
<laughs> ใช้เรื่องไหมใช้เรื่องไหมลงไปเลย
ไม่ได้ละ
นะโอเคทุกคนพร้อมยัง
เสร็จ
พร้อมแล้ว
โอเคนะถ้ากดว่าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมไป
เอาเว้ย เอามันเลยมา
ไปกันเลย
เรือมา
โอเคนะมาฮะเริ่มเลยดีกว่านะมากล่องแรกขอดีๆหนึ่ง
ขับเรือไป
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเปิดรถไฟเลยเผื่อจะได้ของดี
สองสาม อือหือ อ๋อเป็นสูตรเป็นสูตร
โอ้โหของดี
นะครับนะโอเคอู้ได้เอ็นเนอร์ผูได้ของของทำยามานะฮะโอเคไม่มีอะไรมากต่อ
เอ้ย
อุ๊ย
มา
อาร์เมอร์
ดัปเปอร์โอ้โหดัปเปอร์ไม่มีอะไรเช่นเคยนะฮะแล้วก็แบบต้องภาวนาให้ดวงเราแบบเข้าข้างเลยนะเออครั้งที่แล้วคือดวงเราตกมากนะครับไม่รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะมีโชคกับเขาบ้างหรือเปล่านะ
รถไฟอยู่ตรงรถไฟ
โอเคไปต่อ
โอ้โหรถไฟมันมีคันเดียวไหมล่ะ
อุ้ยอันนี้อะไรอู้แกตลิงโอ
โอ้โห อุ้ย โอ้แคลลิง
้
โอ้ สบายแล้ว
แล้ว
อุ๊ย ไรเฟิลมาแล้ว
โอ้โหทำไมทุกคนได้ของดีกันจังโอเคอุ้ยได้แล้วน้องลุยโอ้น้องลุยก็
เสียงดังมากเสียงดังมากแกตลิงเสียงดังมาก
อืมก็ไม่ได้แย่
อ๋อลูกโม่
อยากยิงเล่นสิพะโถนะโอเคโหได้ของไอ้นี่แล้วของนรกไปอีกแล้ว
หัวจะหูจะดับหูจะดับ
ป้าจ๋า
เปิดต่อครับผม
ป้าจ๋าใหญ่
โอเคได้ดินดินแล้วก็อุ้ย
นี่
โซฮาคุเทนโอเคเวลากรองของโซฮาคุเทนนะโอเค
ได้ของได้ของได้ของทาคิข้างหลังของทา
โอ้โหได้หลายคลิปผมได้โอ้โห เอาไป combo เลยนะ
เนซึโกะด้วย
คุณคุณได้ดาคีผมได้โอ้โหได้เกียร์ทาโร่มานะฮะโอเคคุณคุณเลิกดีก่อนโอ
อุ้ยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เคต่อมา
ได้กระโปรง
ค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยกินเลือดทีเดียวแล้วกันเดี๋ยวเลือด
เออใช่เดี๋ยวค่อยกินได้ทีเดียวโอเคต่อมาเหมือนแอปเปิลอ่าแอปเปิลไม่มีอะไรมากแอปเปิลไม่มีมากโอเคเกลือโอ้โหเกลือสองอันโอ้ไม่เกลือ ได้ของคามานุเอะมาโอเคคามานุเอะก็ไม่ได้แย่ โอเคคามานุเอะไม่ได้แย่แต่เนี้ยแย่จริง จะได้แย่จริงนะฮะโอเคโอ้โหผมโยน
เปิดมาเปิดมามีแต่เปิดมามีแต่ลม
เออ
ป้าอยู่ไหนเนี่ย
ไข่ลมนี่คือแย่สุดแล้วนะครับโอเคเอา enchant ไปก่อนนะ enchant เยอะไปหมดนะไม่มีประโยชน์เลยนะครับเห็นเปิดมา ของนรกอีกแล้วโอเคโอ้โห เกลือไปไหนวะเนี่ยโอเคแล้วเราเปิดไปแล้วสิบหกกล่องนะเราได้มาแค่แบบไม่กี่อันเองอะขอแบบดาบของโกกุชิโบได้ป่ะเออดาบของโกกุชิโบนี่คือสุดๆแล้วนะฮะโอเคป่ะเปิดต่อ
อุ้ย ของน้องลุยมาแล้วรอบนี้
ได้ดาบไคกาคุมาแล้วได้ดาบแล้ว
อุ้ย
ไม่มี
มินิ
เดี๋ยวจะได้ดาบบ้างอ่ะขอดาบได้ไหมเออดาบแบบคุณฟ้าก็ได้อะไรก็ได้โอ้โหเอากลองมาให้เฉยเลยอ่ะโอเคกลองก็กลองอ่ะ
อุ้ยได้แต่ของดี
อยากให้เล่นดนตรีก็ไม่บอกนะครับนะโอเคมี enchant table ฮะ enchant table มี painting เอาทำไมฮะไงเอาแปะฝาบ้านเนาะ โอเคอันนี้มี bedrock bedrock นี่ให้มาซะเยอะเลยนะฮะอันนี้
ๆได้เลยเป็นติ้ง เอ อไว้ป้าหิวยัง
ender pearl ก็อันนี้
ยังได้ไง
อะไรเนี่ย
เปิดไปวางกีตาร์ไว้บนข้างบน
uncraftable potion อ๋อได้ jump boost นะครับผมโอ้โหแต่เกลือมากเลยอะ โคตรเกลือนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปเปิดตรงนี้ดีกว่าเปิดตรงรถไฟดีกว่าตรงนี้เกลือมากนะฮะโอเคมาผมเปิดด้วยทุกคนนี่ผมรู้สึกว่าตรงนั้นเกลือมากมาขึ้นไปบนหลังคาเลยกันนะฮะโอเคป่ะ
เฮ้ย
เปิดบนหลังคา
ที่เดียวกันเลยนี่หว่า
ฮึบโอ้โหโอเคก็ทิ้งถือว่าได้ของอยู่โอเคแล้วนี้แพน
ตังไปใช้ทางขึ้นกู
ได้กรงเล็บคามานูเอะ
เค้ก โอ้
ดูกันเฮ้ย
ก็ดีก็ดีถือว่าดีอยู่โอ
เฮ้ย
เคเปิดต่อฟักทองเอ้ยอะไรอะไรอะไร
เฮ้ย ดอยทองฮัลโหล
อะไรอะไร
ไม่
อ่าเออ
ดอยมือ <chuckles> โอ้ยลุงจริง
เอ็นมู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 
อ๋อเอ็ม
เดี๋ยวไอ้มูโอเค Nether Star มาแต่อันนี้
ไม่
เออ stick โคตร
ป้าป้าเดี๋ยวนะ
เอา
เกลือ
เอา I have I have a power
อยากฟังคอร์ดแซดตัวนี้เดี๋ยวดีให้ฟัง เออฟังคอร์ดแซด
ขอแซด ขอแซดเลย โอเคเปิดต่อฮะ
นี่กีตาร์คอร์ดแซด
เอา I have power I have
เปิดต่อ ฮึบ
I have to be I have to do <chuckles>
power
โหใจเย็นนะทุกคนทุกคนอย่าเพิ่ง
สงครามโลก
เนี่ยมันมีกีตาร์เนี่ยเผลอมาวางกีตาร์ไว้ตรงเนี้ยทูบอร์ดไม่ได้อ่ะ
ขิงกันดิ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะนะเดี๋ยว
ได้ละ
เอาเลยว่ะ
เปิดต่อฮะต่อมา
โอ้โหอุ้ยทองโอเค
อันนี้โอ้โหสปองสปองโอเคต่อมา
ทองกูก็อัพเลยดีครับรออะไรอะ
ที เอ็น ท
อันนี้คืออะไร
ี
ได้ของอสูรมือมา
มา เฮ้ยได้กองอีกแล้วอ่ะผมได้กองมาสามอันเลย <laughs> จะเอาไปทำอะไร
จะเป็น
โอ้
วะ
มือกลอง
อะไรอะไร
จะใช้ฟอร์มวงอะโถไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้โห ทีเอ็นทีแบบมือ เออฟอร์มวงเลยเนี่ยต้ามือ
เออฟอร์มวงใช่เรื่องไหมฮะโอเคปะต่อโอเคได้ ender pearl โอ้โหดินขอดีๆได้ไหม โอเคไล่ลาวาเออลาวาก็ยังดีวะถือว่ายังพอมีอะไรให้เราอยู่นะฮะแต่ต่อมา
ของอสูรมืออีกแล้ว
ของนรกอีกละ นรกอีกแล้วเฮ้ยอ๋อตกใจอันนี้
แล้วนี่อะไรดาบ โอ้ดาบไฮโล
อุ้ย
ดาบไพโลใช่ดาบไพโล
เฮ้ยอะไรอยาก ดาบอะไร
ได้ได้ double ดาบไฮโลเลย
อุ๊ย
ดับมันดาบ
โอ้ สองดาบ
มีดาบดับดาบนะฮะ
ดาบเคียวคูชิ อืม คิดไม่ใช่เคียวคูชู
โอเคอุ้ย
ทาบู
อุ้ยอุ้ยของอากาศะ อ่าได้แล้วได้บอลได้อากาศะมาเออถือว่าได้อยู่นะถืออยู่แต่อยากได้ของคุจิโบชิโบมากกว่าวะ
เออแล้วว่า
เอออยากได้ของคุจิโบอ่ะ
หายล อ๋อ
ถือว่าเกลืออยู่นะฮะเปิดต่อผมแล้วสามสิบแปดกล่องสุดท้ายได้ potion มาอีกแล้ว potion รู้สึกไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับอ่าได้สปองสปองก็ไม่เท่าไหร่อุ้ย ได้ diamond เลยนะ
อู้ไข่ไก่เยี่ยม
เออเจ้าไปนี่ผมไม่ได้ diamond เลยนะโอ้แล้วอันนี้โอ้ดำไกกคุโอเคดำไกกคุมาวางเลยวางเลยนะฮะ
ก็ ก็ได้เหมือนกัน โอ้โฮที เอ็น ทีไปแล้ว อื้อฮือ ดุ้งเลย ดุ้ง
ดุ้งกันเลยทีเดียวเชียว
นี่
เดี๋ยวไปต่อคามานุเอะอีกแล้วคามานุเอะเยอะจังเลย ไปต่อโอ้โห
อุ้ย
กีตาร์ตัวนี้
เกลือไม่พอ
อ๋อ ตัวนี้ไม่ค่อย
เน่เน่คุณตังมีอะไรมาขิง
เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรมาขิงว่าอยู่ไหนดีกว่ายังไงฮะ
มีอะไรมาขิง
ยังไงฮะ นี่ แหม ขิงอีกแล้วโอ้โหครั้งที่แล้วก็ได้ครั้งนี้ก็ยังจะได้อีกนะครับนะเออถ้าเกิดว่ามีซ้ำขอผมด้วยนะฮะเออเป็นแบบขอทานนะขอทานออนไลน์โอเค
ระบบ
ต่อเออไม่มีเออแต่อุ้ย
อา นี่เรียบร้อย ไม่มี ไม่ต้องมี
ไม่มีเลย
เนี่ยขอ
มาฮะเปิดต่อฮะโอ้โหเมื่อกี้เจ็บแสบมากตอนนี้
อ้าว ดูดิ อันนี้ได้ Night Vision
ได้ที่เราไปทำอาหารได้แต่ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะฮะเปิดมา blaze rod อีกอะ blaze rod เอาไปทำอะไร แต่ขอเอ็นมูมาอืมก็ไม่รู้เก็บไปก่อนแล้วกันนะฮะต่อมา ยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบห้า โอ้ยี่สิบห้ากดสุดท้ายแล้วยังไม่ได้อีกขอเถอะนะกราบของคุจิโบน่ะฉันขอเถอะนะโอเคอุ้ย
อะไรวะ ตัง ตัง เรามี Emerald นะ อยากได้ไหม อุ๊ยเชี่ยของโคตร
อุ้ยไม่ต้องละ
ปัดดิมตู้
โอ้ยได้
โอ
diamond block มา
้
อู้ อะไรอะไรอะไร
diamond มาสุดยอด
โอ้ดู
โอ้ เท่เท่ได้
อะไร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 ขึ้น
เออ มัน
ได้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 ทั้งโคคูชิโบได้ทั้งอาคาสาเลยว่ะวันนี้เนี่ย
โอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเก้าเหมือนกันเลย
เฮ้ยอ้าวเรียบร้อย ชิล ชิล ไอ้ตังกูชิลแล้วไปรอบนี้
มีขิงกันอีกแล้วขิงอีกแล้ว
โอ้
ผมเคลียร์ของในตัวก่อนดีกว่าโอ้โหตอนนี้ของเต็มตัวแล้วท่านผู้ชมโอ้โห
มันมีแต่
ไม่มีว่ะ
คุณโดนของเลี่ยราด
โอ้ ตังตังเลี่ยน
โดนเลี่ยราดเลยโอเคมาเดี๋ยวผมมาเก็บของก่อนแล้วกันนะฮะนี่ของใครไม่รู้เดี๋ยวขอก่อนเก็บของแล้วกันนะเดี๋ยวเอาไปเก็บไปขยะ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 ไปเอาไปเอาไปโอเคผมแล้วผมก็จะทำการเปลี่ยน
มีแต่เนี่ยได้ปะ มีแต่เนี่ยใช้ได้ปะ
lucky block โอเคให้เป็น luck ทั้งหมดเลยมา lucky block luck นะครับผมนะมาเดี๋ยวลองดูดิ ได้ไหมขอดีๆได้ไหม
เออ
โอเคเปิดมาปุ๊บ
โอ้ อย่าให้มันไหลมาดิ
อืมเฮ้ย
ต้องต้องอย่างงี้บ้าง
อันนี้บอท diamond art ของยาบะนะครับผมนะเออยาบะก็ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมนะก็ก็ได้อยู่แหละนะ
เปิดเปิดเปิด
เปิดมาอันนี้ไม่มีอะไร
lucky block ต่อ อุ้ยได้ป้ายด้วย
อันนี้เกลืออีกแล้ว
เหี้ย
ไม่อยากเกลือได้ปะ
เดี๋ยวเปิดเสร็จได้พอดี
อยากเกลือได้ปะ
ได้ได้โซฮา
นี่ขนาดผมไม่เนี่ยเนี่ยนี่ขนาดผมโอ้โหอัพเป็น luck บวกร้อยมาแล้วนะ
นี่ไงรักบวกร้อยตัง รักบวกร้อยมึงครั้งก่อนกูได้แต่กล่องเปล่า
โอ้โหโคตรเกลือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นคือ lucky block หายไปไหนเนี่ย
เฮ้ย <unintelligible> เหลือข้างเดียวแล้ว
นี่พวกคุณจะเอาให้ได้ใช่ไหมนะ เอาให้ได้ใช่ไหม
<chuckles> ต้องต่อยกันอุ๊ย ดาบใคร ดาบใคร
นี่คุณตังดูนี่ไง
โอ้ ไปเลยฮะไปเลยฮะ
นี่ดู
เอาไปให้ได้เลย
โอเคขึ้นมาใหม่อีกรอบนะฮะเมื่อกี้ lucky block ผมหายไปไหนเดี๋ยวก่อนหาก่อน
แอนดีมอน
หายไปไหนแล้วไม่รู้นะฮะ
เจ๋งโอ้
โอ้
โอ้โห
โอเคนะไม่เป็นไรฮะเท่านี้ก็เท่านี้นะครับโอเคมีเท่านี้ก็ได้วะเปิดต่อ
เฮ้ยเอาจริงอ่ะ
toolbox โอเค toolbox ไม่มีอะไรเอามาฮะอันนี้ปึ๊บโอ้โหสปองไม่มีอะไรอีกอะ เออโอ้โหโคตรเกลือเอาดิอะจะกำซัดแค่ไหนก็มาเถอะมาไม่สนแล้วเว้ยอะ
ไอ้ตัง
โปงละโปงละมีแค่นี้ก็มีแค่นี้แหละอะอ่ะโอเคโอ้โหได้เพชรได้ทองมาแต่ก็ไร้ประโยชน์นะฮะ
ตัดสามคลิป โอ้ เดี๋ยว แม่ของเรา
ขนาดเล็กนี่ขนาดละบวกร้อยนะ โอเค เออมีอาหารมีอาหารอาหารก็ยังดีอาหารยังพอกินได้เออพอมีประโยชน์หน่อย
อุ้ย อุ้ยแกลลิงแกลลิงเพื่อนรักกลับมาแล้วแกลลิงมาแล้ว
โอเค กันลิงอีกแล้วแต่ว่าคุณได้กันลิงกันบ่อยจังโอเคเปิดต่อโอเคอาหารอีกแล้วอาหารเก็บไว้นะฮะอาหารเก็บไว้อันนี้โอ้โหอาหารเออดีอาหารชอบชอบเอามาเหอะแหมได้ในเมื่อไม่มีอาวุธใช่ไหมมาเดี๋ยวเอาอาหารเข้าสู้
เดี๋ยวดี
<laughs> นะโอเคโอ้โหแล้วเหลือสองกล่องสุดท้ายที่ว่ามันบั๊กหายไปประมาณห้าห้ากล่องไว้ท่านผู้ชม
แต่สมมือไม่เทของดาคิสเลยว่ะ
โอเคผมมา มานะเหลือตอนนี้เหลืออยู่กี่กล่องละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกกล่องสุดท้ายผมโอเคหกกล่องสุดท้ายอ่ะฮะเปิดนี้โอ้โหห้ากล่องสุดท้ายขอแบบไม่เกลือได้ไหมฮะขอแบบไม่เกลือนะครับนะโอเคมากล่องแรก ฮึบ
อืมอันนี้มันกินยังไง
potion โอ้แต่ potion เอ้ยโอ้ลืมไปเพิ่งเห็นนะฮะว่า potion โอ้ยมันมี potion เทพกับไม่เทพด้วยเนี่ย โอเคโอเคโอ้โหถือว่าดีนะถือว่าเป็นของดีอยู่นะฮะ
อุ้ย ตังตัง
โอเคเปิดมาคุกกี้
แกลลิงอันที่สอง
แหมคุณคุณเลิกขิง Gatling คุณได้ละโอเคเปิดต่อโอเคโอ้โหอันนี้เกลือโอ้ไม่เกลือนี่หว่ามี
อุ้ย
lucky block มาบล็อกธรรมดาเปิดมา โอ้โหชุดเพชร
คุณใครวะ
โอ้โหชุดเทพด้วยแต่ว่าเอามาตอนนี้มันมีประโยชน์อะไรบ้าง โอเคตอนนี้เหลือสองกล่องสุดท้ายสองกล่องสุดท้ายมากล่องแรกฮึบ มันฝรั่งและกล่องสุดท้าย
เอาทำประเทศเออดีวะ
โกคุชิโบ ได้โปรดโกคุชิโบ ฮึบ <laughs> ไม่มีแม้แต่เราเลยสักอย่าง
มายืนดูดดวงไง
เนี่ยพวกคุณเนี่ยพวกคุณไปเลยไปเลยไปเลยดูนะก็โอเคมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสับการเปิด
ไปอยู่
lucky block นะฮะแล้วก็ได้ของมาเอ่อประมาณนี้นะก็ถือว่าเกลือไหมมันก็ ไม่ได้เกลือมากนะแต่มันก็เกลืออยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเทียบคนอื่นนะ <laughs> ดูเราก็ยังเกลืออยู่ดีนะครับโอเคแต่ว่านี่อย่างน้อยผมก็ได้ยามาเออถือว่ายานี้ก็ใช้ได้อยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวผมก็จัดของมาหนึ่งผมใช้เป็นอากาศะแล้วกันอ่าอากาศะอย่างนี้อย่างนี้อ่าฮะโอเค มาผมว่าได้
ตังยินดีดอย
<laughs> เลิกดีดก่อนอะกีตาร์นะดีดอะไรขนาดนั้น
อะไรคือ uncraftable potion คืออะไร
ก็คือยาไงหมายว่ายาแต่ละอันมันไม่เหมือนกันนะดูดิมันมีบางอันดีบางอันแย่นะฮะโอ้โหแล้วดูแล้วคุณได้ดิโอ้โหแดงเถือกมาทุกคนถือว่าพร้อมกันยังฮะพร้อมสำหรับการปะทะกับกิยูยังฮะ
พร้อมแล้วได้กินเลือดแล้ว
อ่าทุกคนพร้อมไหมนะ
แล้ว
แน่นอน
อ่าพร้อมแล้วแล้วใช่ไหมฮะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะทำการคุณเลยแต่ยังเดี๋ยวก่อนก่อนฮึบฮึบเอาเอาใครอ๋อจะตกใจโอ้โหกิยูนี่รีบวิ่งออกมาเลยนะฮะโอเคตอนนี้ผมยังไม่ได้กินเลือดอสูรนะฮะโอเคถ้าเกิดกินเลือดแล้วเราจะไม่สามารถย้อนกลับไปได้แล้วแล้วทุกคนถอยมาโอเคป่ะนะถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วก็สามสองหนึ่งกินนะผม
เอ่อยังยังยัง
โอเค เยอะแล้วนะตอนนี้มาขอโดบไปก่อนขอโดบแบบเยอะๆเลยนะครับผมนะแต่ว่าจะว่าไปครั้งนี้ผมไม่ได้แอปเปิลทองเลย แอปเปิลทองนี่คือไม่ได้หายหมดเลยเอ้ยแน่มีแบบมีเดินมีเดินตัวตานิดนึงแบบเสียวๆอะไรอย่างงี้นะครับนะผมขอโดบครั้งเดียวแล้วจบโอเคป่ะจะโดบไปครั้งเดียวแล้วจบเลยนะฮะโอเคโอเคใจเย็นนะเย็นเอ้ยเดิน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 เอาเฮ้ยจะมาดิเอาใส่นัวแล้วครับนะจะมาดิใส่คุณฟ้าเรียบร้อยแล้วนะ
มาแล้วมึงมาแล้วโอ้ยยายา เอาไหม อุ้ยอุ้ยเอาไปตรงนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหี้ย เอาได้มาเอาได้มาเอาได้
ใส่โฮมใส่โฮม
ครับนะโอเคมามาผมพร้อมแล้วพร้อมแล้วมาผมมาแล้วอากาศะผมจะไปแล้วโอเคเออเอาดิเอาดิต่อยกิยุกิยุอะกิยุมานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาเล่นกันเถอะนี่นี่อู้ยเจอตัวผมเจอผมโอเคตอนนี้กิยูกิยูยังไงยังไงกิยูอยู่ไหนแล้วเอาอยู่ไหนเอาอยู่นี่อยู่นี่อันแน่เอาไปโดนระเบิดพลังระเบิดพลังไปโอ้ยเจ็บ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 ผมก็เจ็บผมเจ็บกิยูก็เจ็บโอเคมาต่างคนต่างเจ็บเจ็บเอ้ยมาช่วยกันหน่อยดิช่วยกันหน่อยเดี๋ยวมันไล่ผมอยู่โอเคเดี๋ยวผมโดบผมโดบยาก่อนนี่โดบยามนะโอเคนี่มันกลายเป็นโอ้โห
เดี๋ยวไปดู อยู่ไหน มันเล่นกัน เฮ้ยเฮ้ย
super power มี super power นี่มาโดนหมดโดนหมดโดนหมดมาดิกิยูอืออือแกอยู่ไหนเนี่ยมานี่มานี่เออโอเคกิยูเจ็บแล้วกิยูเจ็บแล้วอีกเดียวเดียวแล้วคุณจะวางที
อยู่
เอ็น ทีทำไมเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นไดบล็อก
เฮ้ยมันเอาผมมันเอาผมกิวเอาผมอ่าเอาผมได้ไหมเอาผมได้ได้มามาดีโดนโดนกันคูไปโอ้เจอเจอมันเอาผมเอาผมเอาผม
อยู่ไปอยู่ ไปอยู่ไปอยู่
ตอนนี้มันยังตามอยู่ตามอยู่เอาโอเคมันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมายไม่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 เปลี่ยนไม่ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนโอ้โห เรียบร้อยครับผม
โอ้ตายไปแล้วเรียบร้อยไปแล้วน้อง
โอ้โห โคตรนัว
เอาเฮ้ยใครหัวขาดวะเอาล่องหนหัวขาด
ไปดูไปดูยาโอ้โหยานี่เทพจริงว่ะ โอ้ยังโหด
ตังกินยาล่องหน
นะครับผมนะก็เรียบร้อยมันน้องกิยูของเราได้ตายไปแล้วนะฮะเห็นไหมผมบอกแล้วว่าสเกลพลังเนี่ยมันสำคัญจริงนะประมาณนี้นะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าศึกของกิยูจะจบแต่ศึกของเรายังไม่จบครับผมอ่าโอเคฮะพร้อมยังทุกคนผมขอโดบ
อ่า
ฆ่าตัวตายเลือดก่อนฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายนี่เลือดเปล่า
แป๊บ โดบแป๊บนึง โอเคนะทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็สาม สอง หนึ่งเริ่มเลย โอเคครับตอนนี้มาแล้วนะครับผมผมกินแป๊บหนึ่งโอเคตอนนี้โอเคผมเห็นแล้วสองคนนั้นยังไงตอนนี้นัวไม่นัวไปแล้วนะดูแล้วผมขอแจมด้วยสวัสดีทุกคนเออขอแจมด้วยหนึ่งครับนะอ้าวลัดคิวไปหนึ่งลัดคิวในวันนี้ไงไงเออวันนี้โอเคเอ้ยโอ้โห
อ้าว เร็ว
ถ้า
เฮ้ย
เกิน
เป็นผม
ทำไมตีแรงอ่ะ
ถ้าเป็นผมแรงขนาดนั้นเลยโอ้โหก็ผมก็แบบโดบยาเทพไปครับน้องก็นะสุดยอดนะครับสุดนะนี่ตี
แรง
damage อุ้ยเฮ้ยทีเดียวตายเลยอะ โอ้
จะตาย
โอ้
ๆนี่ไง
โคตรโหดนะครับผมนะเออถือว่าถือว่าเราไม่เกลือนะกันนะตานี้ <laughs> ได้ยาเทพไปก็สุดยอด
ใช่เทพมา
นะครับผมนะก็โอเคว่าตอนนี้แต่ <laughs> ผมหัวขาดอะโอเคครับผมนะก็จบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเปิด lucky block ปะทะกับน้องกิยู
อุ๊ยอุ๊ย จบโอเค
เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับพวกพ้องด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีสวัสดีครับผม bye จ้า